Hey, sweetie, hey, sweetie, don't give it up. Hey, sweetie, hey, sweetie, don't give it up.
สวัสดีค่ะ
พวกเรา CHIKAKO
คลับค่ะ
ตาต้าค่ะ
กระแตค่ะ
มินเน่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
สยามสแควร์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเทปแรกของพวกเรา Snapshot on the go ค่ะ และ mission ของพวกเราในวันนี้คือ
Snowy Angel on the go ค่ะ ภารกิจแรกของเราคืออะไรคะตาต้าภารกิจแรกของเราวันนี้นะคะ
คืออะไรคะ
เราจะมาค้นหาหนุ่มสาวหน้าใส มาดูซิว่าเขามีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวหน้าและผิวกายกันยังไง ตามมาเลยค่ะ
ตามเลยค่ะ
Don't give it up. Hey, sweetie, hey, sweetie, don't give it up.
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อะไรคะ
ทิพย์ค่ะอยากทราบว่ามีเคล็ดลับการดูแลผิวหน้ายังไงให้สวยใสได้ขนาดนี้คะ
ก็ เริ่มด้วยครีมบำรุงผิวนะคะ ที่สำคัญเลยก็คืออย่านอนดึก เพราะว่าถ้านอนดึกปุ๊บตื่นเช้ามาหน้าก็จะโทรมแล้วก็รูขุมขนค่อนข้างจะกว้างมากค่ะ
แล้วมีวิธีการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ช่วยด้วยไหมคะ
ช่วยค่ะ ก็คืออย่างทิพย์ก็จะเต้นค่ะ
อ๋อ เต้นบ่อยไหมคะ
ค่ะ บ่อยค่ะ เป็นเต้น cover dance อะค่ะ
ไงสุดท้ายนี้เดี๋ยวช่วยฝากเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสนะคะ ก็ทาครีมบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามก็ล้วนมี เอกลักษณ์ของแต่ละสินค้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่านอนดึกค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทค่ะ แล้วมีวิธีการดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ บางวันที่แต่งหน้าใช่ไหมคะพอกลับมาที่บ้านปุ๊บบอกก็ให้คลีนซิ่งเครื่องสำอางออกให้หมดเลย แล้วก็ทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไม่นอนเกิน4 ทุ่มใช่ไหมคะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินพวกผักผลไม้เยอะๆค่ะ
ยังไงสุดท้ายเดี๋ยวช่วยฝากคำแนะนำดีๆให้เพื่อนๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ให้ดูแลสุขภาพผิวหน้าดูแลสุขภาพร่างกายกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณเต้ยครับเคล็ดลับเหรอครับก็คือ ทานของที่มีประโยชน์ครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับแล้วก็พักผ่อน
กำลังกายอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ออกกำลังกายด้วยครับปกติจะเป็นคนชอบเล่นฟิตเนสอะครับก็ถ้ามีเวลาว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับก็จะไปฟิตเนสอะครับ
ยังไงสุดท้ายเดี๋ยวช่วยฝากคำแนะนำดีๆให้เพื่อนๆหน่อยนะคะ ในการรักษาดูแลผิวหน้าค่ะ
ก่อนออกแดดทุกครั้งครับก็ควรทาครีมกันแดดครับ เป็นการช่วย ป้องกันผิวจากแสงแดดได้ครับเพราะปกติช่วงนี้แสงแดดแรงมากครับ ก็ควรจะทาครีมกันแดดครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวโพดค่ะ ขอทราบเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าหน่อยได้ไหมคะ ก็ต้องล้างเวลาที่แต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ต้องล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ถูกกับผิวเราอะค่ะ ดื่มน้ำผักผลไม้ที่มีประโยชน์แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
เกรซค่ะ
มีเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าไงคะ หน้าใสมากๆเลย
ก็ปกติก็คือคุณแม่ก็จะหาพวกครีมอะไรอย่างงี้ให้ทาอยู่แล้วอะค่ะ ก็ก่อนนอนคุณแม่ก็จะบังคับให้ทาครีมอะค่ะ
คุณแม่เป็นคนทำให้เลือกให้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะแบบหาครีมกันแดด อันนั้นอันนี้ดีก็จะเอามาให้ลองใช้อะค่ะ
อยากมีแม่อย่างนี้บ้างจังนะคะ
จะมีการเลือกทานแบบทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ปกติก็คืออย่างที่โรงเรียนก็ให้ทานกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณย่าเคยบอกว่าทานกล้วยแล้วผิวจะสวย
นะคะ
กล้วยไข่กล้วยหอมนี่ไม่ได้เลยใช่ปะคะ ต้องเป็นกล้วยน้ำว้าอย่างเดียว
จริงๆแบบกล้วยไข่กับกล้วยหอมมันจะทำให้อ้วนหรือกล้วยน้ำว้าค่ะ
อ๋อก็ดูพี่กินแต่กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าค่ะ
ไม่แต่ว่าพี่ทุกคนก็น่ารักน่ารักน่ารักหมดเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่น้องน้องพูดถูกไหมคะเดี๋ยวพี่เลี้ยง MK แป๊บนึงนะคะ
ถ้าเป็นน้ำล่ะคะ จะทานเป็นน้ำอะไร
ปกติก็ทาน ชาเขียวอะค่ะกับน้ำเปล่าอะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
แจนค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาประกวดคนกล้าค่ะ
แล้วน้องทำอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
ไหนลองโชว์ให้พี่ดูนิดนึงได้ไหมคะ
เพลง Without Word มันดู없이 사랑은 안게 하고 만도 없이 사랑은 내게 주고
ตอนนี้รักษาผิวหน้ายังไงคะ หน้าใสมากเนี่ย
ก็ใช้โฟมล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองอะค่ะ
แต่งหน้าบ่อยไหมคะ
ก็ไม่บ่อยนะคะ ก็แบบว่ามาเที่ยวถึงจะแต่ง
แล้วเวลาแบบที่เราแต่งหน้าอย่างเงี้ย น้องมีวิธีที่แบบล้างเครื่องสำอางยังไงคะ
ก็ต้องใช้ cleanser ล้างออกก่อนนะคะ แล้วก็ล้างด้วยโฟม แล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดค่ะ
มีเวลาออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ก็ออกประจำอะค่ะ พวกวิ่งหรือว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไงถ้าสุดท้ายนี้ขอช่วยฝากเคล็ดลับดีๆ เรื่องการดูแลสุขภาพผิวและสุขภาพใบหน้าให้เพื่อนๆหน่อย
อ๋อ ก็อยากจะบอกว่าให้ล้างหน้านะคะ ด้วยโฟมที่เหมาะกับสภาพผิว แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดและเช็ดด้วยผ้าสะอาดค่ะ ก็จะทำให้หน้าแบบไม่มีสิว ค่ะ ช่วยได้ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พวกพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
อ๋อชื่
ชื่อแนนค่ะ
พี่แนน
อจิวครับ
พี่จิวค่ะ
แล้วพวกพี่ๆมีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวหน้ายังไงคะผิวหน้าถึงได้ใสกันขนาดนี้
อืม
ก็
ทานผักผลไม้เยอะๆมันก็ช่วยได้จริง
ดูแลรักษา ล้างหน้าบ่อยครับ
ๆล้างหน้าให้สะอาด
ใช้โฟมล้างหน้าหาหมอ
ใช่ ส่วนมากเป็นคนทานผักอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ภายใน
เออใช่
อย่างพี่เป็นผู้หญิงนี่พี่ต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาพี่ทำความสะอาดเนี่ยยากไหมคะ
ใช้ cleansing เยอะๆใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็บำรุงธรรมดา
ค่ะสุดท้ายก็อยากจะให้พี่ทั้งสองคนฝากถึงแบบการดูแลรักษาผิวหน้าผิวกาย
ก็ถ้าเป็นผิวก็เน้นผักผลไม้เยอะๆ วิตามินซีอะไรเงี้ยค่ะแค่นี้
ค่ะ แล้วสำหรับพี่จิวอะคะ
ก็ ล้างหน้าใช้ครีมก็คือสำหรับยี่ห้อที่ถูกกับเราอะให้ถูก
บำรุง
ค่ะ
ต้องแล้วก็ล้างหน้าให้ถูกต้อง ถูกวิธีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
주인공 그건 바로 우리야 그대야 세상 속에 나 서 있어 불꽃처럼 하늘빛 무대
สวัสดีค่ะ น้องๆ แนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ชื่อมิมี่ค่ะ
มิมี่ค่ะ
แตงกวาค่ะ
แตงกวา
บีบีค่ะ ได้ไปออกกำลังกายที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ไปว่ายน้ำ
อยากถามว่าน้องๆมี เคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวหน้าไงคะผิวหน้าถึงได้ใสกันมากเลยอะค่ะ
ทีละคนเลยก็ได้ค่ะอ่ะ เริ่มจากน้อง
ก็เวลาล้างหน้าก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ
ดื่มน้ำเยอะ
ปกติแต่งหน้ากันบ่อยไหมคะ
ๆก็เฉพาะตอนไปเที่ยวค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวให้น้องๆ เนี่ยฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเคล็ดลับความสวยความงาม
ค่ะ
ก็เวลาล้างหน้านะคะก็ควรจะล้างหน้าให้สะอาด ล้างเครื่องสำอางให้หมดค่ะจากใบหน้าของเรา ก็เวลาล้างหน้าเสร็จก็เช็ดโทนเนอร์
ค่ะ
ก็ดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณน้องๆ มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
하늘빛 무대 위에 주인공 그건 바로 우리야 그대야 세상 속에 나 서 있어 불꽃처럼 하늘빛 무대 위에
และแล้วภารกิจของพวกเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ
หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับเคล็ดลับดีๆในการรักษาผิวหน้าผิวกายนะคะ
ยังไงก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะสยามสแควร์ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้คำแนะนำดีๆ ที่มาช่วยแชร์กันนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามชมกันมาตลอดนะคะ ขอให้เพื่อนๆรอติดตามนะคะ ว่าในเทปต่อไปเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
너무너무 멋져 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸. 너무 부끄러워 쳐다볼 수 없어 사랑에 빠졌어 수줍은 걸.